สวัสดีครับพบกับสุรุข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่เพียวอัจฉราพรคงยศนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราซบทีมแชมป์วีลีกญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย เพียวอัจฉราพร คงยศนะครับน้องเพียวของเรา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะได้ลุยวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นกับต้นสังกัดใหม่ NEC Red Rocket ทีมแชมป์วีลีกเพื่อลุ้นป้องกันแชมป์ในฤดูกาล 2023-2024 นะครับ กระแสวอลเลย์บอลกำลังมาแรงล่าสุดน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับตัวตบหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราตกลงย้ายไปร่วมทีม NEC Red Rocket ทีมแชมป์ล่าสุดจากวีลีกดิวิชั่น 1ของประเทศญี่ปุ่นแล้วเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการลุ้นป้องกันแชมป์ของสโมสรในฤดูกาล 2023-2024 นะครับโดยสโมสร NEC Red Rocket หรือ NEC Red Rocket ได้ประกาศเปิดตัวผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นนักกีฬาขวัญใจชาวไทยอย่างอัจฉราพรคงยศในตำแหน่งตัวตบหัวเสาส่วนอีกรายก็คือแดเนียลดิวหัวเสาดาวรุ่งชาวสหรัฐโดยสำหรับน้องเพียวนะครับอัจฉราพรคงยศนะครับในวัย 28 ปีผ่านผลงานการลงเล่นตั้งแต่สุพรีมนครศรีในช่วงปี 2009 ภายหลังสโมสรเปลี่ยนชื่อมาเป็นสุพรีมชลบุรีอีเทค ในปี 2003 เธอเคยไปเล่นในลีกอินโดนีเซียกับสโมสรแบงก์ดีเคไอ ต่อด้วยสัญญายืมตัวในปี 2018-19 กลับมาเล่นในลีกอินโดนีเซียอีกครั้งกับสโมสรจาการ์ตา BNI 46 ก่อนที่จะมาเล่นในลีกยุโรปครั้งแรกกับสโมสรสุริยาเบเดเยสปอร์นะครับสโมสรในลีกตุรกีจนหมดสัญญากันตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 ล่าสุดตกลงย้ายไปร่วมทีม NEC Red Rocket สโมสรในลีกสูงสุดและเป็นแชมป์ทีมล่าสุดของศึกวีลีกประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้นะครับอัจฉราพรถือเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาคนสำคัญที่ช่วยพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชีย 2003 ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาได้ด้วยนะครับก็เลยฮึม หมอจอจรูเจิมนะครับโพสต์ยินดีเพียวอัจฉราพรคงยศพาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชีย หมอจอจุลเจิมนะครับแสดงความยินดีกับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์เอเชีย ควันหลงนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเอาชนะทีมชาติจีนไป 3-2 เซต คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงถ้วยเอเชีย 2023 มาครอบครองได้สำเร็จถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ต่อจากครั้งล่าสุดที่ทำได้เมื่อปี 2003 นะครับซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างไรก็ตามหลายคนก็ได้ออกมาแสดงความยินดีถึงผลสำเร็จครั้งนี้หนึ่งในนั้นก็คือมจจุลเจิมยุคลได้ออกมาแสดงความยินดีกับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทยโดยได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าขอบคุณครับอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่นำความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยและประชาชนคนไทยครับมจ.จุลเจิมยุคนนะครับ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกและต่างชาติในศึกลูกยางสาวไทยหลังจากชิงแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 22 นะครับประจำปี 2023 ที่จังหวัดโคราช ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายน ได้ปิดฉากลงไปแล้วโดยทัพดาวตบลูกยางสาวไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บชัยชนะได้หมดทุกเกมตั้งแต่รอบแรก และกลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและปราบทีมชาติจีนเบอร์หนึ่งของเอเชีย จากการจับอันดับคะแนนอย่างเป็นทางการ ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ไปอย่างสุดระทึก 3-2 เซตคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ไปครอบครองได้สำเร็จ วันนี้เรามีส่วนหนึ่งของคอมเมนต์แฟนกีฬาลูกยางต่างประเทศ ที่มีต่อการคว้าแชมป์เอเชียครั้งนี้จากเพจ Volleyball World เราไปลองดูกันหน่อยนะครับว่ามีอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่ 1 ยินดีด้วยนะทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยผมเป็นแฟนบอลตัวยงเลยนะ ผมชอบสไตล์การเล่นของทีมชาติไทย แฟนคลับจากเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อไป ทีมไทยเบอร์หนึ่งของเอเชียเลย สุดยอด คอมเมนต์ต่อมาไทยคู่ควรเป็นแชมป์เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง แข็งแกร่งจริงๆ เล่นด้วยระบบและวินัย คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ยินดีด้วยนะทีมชาติไทย สู้ต่อไปเพื่อโอลิมปิกให้ได้นะ เชียร์อยู่จากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไป จีนชุดไหนก็ไม่สำคัญ นี่คือรายการใหญ่ แชมป์คือทีมที่เก่งที่สุด ยินดีด้วยกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา รับชมจากบราซิลนะ ทีมไทยเล่นสนุก ยินดีกับแชมป์สมัยที่ 3 คอมเมนต์ต่อไป ทีมไทยเก่งมาก สมศักดิ์ศรียินดีด้วยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาสาวไทยยอดเยี่ยมมาก แชมป์เอเชียครั้งที่ 3 ยิ่งใหญ่จริง คอมเมนต์ต่อไป ตัวเล็กกว่าแต่ฝีมือไม่เป็นรอง ยินดีด้วยทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยนะทีมชาติไทย ราชินีวอลเลย์บอลแห่งเอเชีย คอมเมนต์ต่อไป เล่นได้ถูกใจจริงๆ เล็กกว่าแต่ไม่ใช่ปัญหา ไทยสุดยอด คอมเมนต์ต่อมา ชาวฟิลิปปินส์เชียร์ทีมชาติไทยเยอะ อย่างฟินเลยแชมป์นี้ คอมเมนต์ต่อไปชัชออนอัจฉราพรสุดจัดจริงๆ แฟนคลับฟิลิปปินส์เชียร์อยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาอีกหนึ่งแมตช์ในความทรงจำสุดยอดทีมไทย คอมเมนต์ต่อไปทีมไทยเก่งมากตัวเล็กพริกขี้หนู คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยกับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลจีนไม่มีอะไรต้องเสีย ภาคภูมิใจในตัวพวกเธอ เราจะกลับมายิ่งใหญ่ในเอเชียนเกมนะ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมา อีกหนึ่งทีมในดวงใจเลย ไทยเล่นได้ดีมาก ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยพังงาดขึ้นโพเดียมเก่งมากๆ และคอมเมนต์สุดท้าย ยินดีกับทีมชาติไทยนะครับ ชนะจีนได้ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม สะเทือนเอเชียวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจารึก2ประวัติศาสตร์ใหม่ดวลทีมชาติจีนบนเวทีเอเชียวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์สะเทือนเอเชียโดยการคว่ำเอาชนะทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียและทีมระดับท็อปของโลกไป 3-2 เซต ไทยผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รายการถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของทวีปอีกครั้งในประวัติศาสตร์แต่รู้หรือไม่ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นทีมแรกและทีมเดียวในทวีปเอเชียที่สามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ในรอบชิงชนะเลิศเวทีเอเชียซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทีมชาติจีนผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเมื่อไหร่สามารถคว้าแชมป์ได้ทุกครั้งและยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมใดเลยยกเว้นทีมชาติไทย ประวัติศาสตร์ที่2คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นทีมแรกและทีมเดียวของทวีปเอเชียที่พบกับทีมชาติจีนในรอบชิงชนะเลิศโดยเจอกัน2ครั้งทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไปได้ทั้ง2ครั้งปี 2009 ไทยเอาชนะจีน 3-1 และปี 2013 ไทยเอาชนะจีน 3-2 ซึ่งประวัติศาสตร์ถูกจารึกว่าทีมชาติไทยเจอจีนรอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์เอเชียวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติจีนได้ 100% เต็ม นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 กันยายน
1, 2, 3, 4.